นี้เราเริ่มกันที่สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้กันก่อน
ค่ะ
คือช่วงนี้มีมรสุมนะครับชาวใต้เนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในหลายพื้นที่ที่สงขลาครับน้ำป่าจากเทือกเขาน้ำค้างไหลบ่าเข้าไปในเขตเทศบาลอำเภอสะบ้าย้อย
อืม
ความสูงเนี่ย1.50 เมตรนะฮะคุณผู้ชม น้ำเนี่ยมาแป๊บเดียว1.50 เมตรเลย ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านจากบ้านแลแบงเขาอพยพกันไปอยู่ที่สวนสาธารณะปรากฏแป๊บเดียวน้ำไปถึงสวนสาธารณะต้องย้ายไปที่เทศบาลท่าพระยาตำบลสะบ้าย้อยแทน เดือดร้อนกันอย่างหนักเลยครับเมื่อคืนนี้ ที่สงขลาเนี่ย จะมีอีก2อำเภอก็คือนาทวีกับสะบ้าย้อยตรงนี้ก็หนักนะครับ หมู่บ้านแลแบงออกกับแลแบงตกน้ำท่วม2 เมตร ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง200 กว่าครัวเรือนก็ย้ายไปอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลท่าพระยากับสวนสาธารณะสะบ้าย้อย ส่วนที่ยะลาครับยะลาเนี่ยฝนถล่มหลายอำเภอน้ำท่วมหนักนะครับแล้วก็มีทั้งดินถล่มมีต้นไม้ล้มด้วย อย่างที่เบตงเนี่ยจะเป็นดินแล้วก็ต้นไม้ล้มทับเส้นทางกม38หมู่1ทานโตยะลาน้ำท่วมระลอก2ก่อนหน้านี้เดือนธันวาเข้ามาแล้วรอบหนึ่งเจออีกรอบ คีรีเขตก็เป็นดินถล่มทับเส้นทางครับ ส่วนพื้นที่อำเภอเมืองยะลาหนักเลย มีตัวอย่างของฟาร์มเลี้ยงไก่ของชาวบ้าน มีไก่อยู่ในเล้า 2,800 ตัว น้ำมาแป๊บเดียวตายหมดคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะ
ไก่จมน้ำตาย
ก็น้ำสูงเป็นเมตรเลยน้องไบรท์ไก่มันหนีไม่ทัน
ค่ะ
ยังพอช่วยเหลือกันได้ก็คืออีกบ้านหนึ่งเขาเลี้ยงปลาดุกเขาเลยมารับซื้อซากไก่ขายไปได้กิโลกรัมละ3 บาทคุณผู้ชมเลี้ยงมา2 ปี
นี่ครั้งแรกครับ
หนักมากไหมเมื่อคืน
หนักหนักหนักมากเลย ดูแล้วมัน เอาไม่ทันจริงๆครับ
ครับ
ขึ้นถึงนี่แล้วประมาณเม็ดนึงได้แล้ว
เม็ดหนึ่ง
ครับ
อืม
มาให้อาหารไก่อยู่ไม่ทันได้เสร็จทีน้ำก็มาเลยตอนนั้นเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันไม่ตอนนั้นดูแล้วมันไม่น่าจะขึ้นนะเพราะดูว่ามันปกติโอ้พออาหารเสร็จเลยมันขึ้นมา เข้าทีเดียวเลย
อืม
เข้าแล้วก็ มาเข้ามาตรงนี้ไก่ก็วิ่งไปด้านหน้าพอดีเลย
อืม
พอมันเป็นน้ำป่าเนี่ยทำอะไรไม่ทันเลยครับคุณผู้ชมเสี้ยววินาทีตายยกเล้า
ค่ะ
2,000 กว่าตัว ส่วนที่นราธิวาสฝนตกหนักติดต่อกัน4 วันนะครับน้ำท่วมขังอยู่ใน6 อำเภอหนักสุดเนี่ยนักข่าวรายงานว่าที่อำเภอแว้งครับเพราะเป็นมวลน้ำป่าจากเทือกเขาสันกาลาคีรีที่หมู่บ้านบูเกะตา80 ครัวเรือนน้ำสูง120 เซนติเมตรอพยพกันออกมาครับตอนนี้หนักเลย ส่วนที่พัทลุง เมื่อวานนี้ช่วงเย็นมีมวลน้ำจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ไหลเข้ามาอยู่ที่อำเภอตะโหมดนะครับทั้งบ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียนเลยคุณผู้ชมโดนหมด เห็นว่าชาวบ้านกว่า120ครัวเรือนตอนนี้ได้รับผลกระทบ แล้วที่สำคัญชาวบ้านบอกว่า สวนยางพารานาข้าวไปหมดเลย
ค่ะ
เนี่ยฮะสถานการณ์ทางใต้ตอนนี้ฝนยังตกหนักนะครับแล้วก็หลายพื้นที่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังครับติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด
ยังคงมีคำเตือนนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสค่ะเห็นว่าตอนนี้กอนช.ก็เฝ้าระวังนะคะเตรียมปรับแผนการระบายน้ำเขื่อนบางลางเพราะคาดว่าฝนที่ตกหนักต่อเนื่องเนี่ยน้ำก็จะไหลลงอ่างเก็บน้ำมากขึ้น นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นผลพวงของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่ปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะบวกกับอีกปัจจัยก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ที่มาเลเซีย ดังนั้นภาคใต้ตอนล่างฝนยังตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะคะ